นี่เจรู้นะคะว่าคุณแองจี้อ่ะเป็นคนปล่อยรูปพวกนี้อ่ะ
สำคัญเหรอคะว่าใครปล่อย ยังไงความจริงก็คือคุณสองคนโกหกอยู่ดี
ก็แล้วคุณแองจี้จะเอายังไงล่ะคะ ถ้าจะแฉก็ทำกันเลย ไม่ใช่มาปั่นหัวกดดันกันแบบนี้เจกับซินจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็นี่ไงคะที่อยากเห็น
ไลฟ์แบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกนะคะที่ผู้ชายเขาจะรับไม่ได้อะ เจว่าคุณอะเลิกไปโทษซินเถอะค่ะที่คุณภาคเขาทิ้งคุณไปอะก็เพราะว่าคุณมันทำตัวเองทั้งนั้นแหละ
ไม่จริง มันเป็นเพราะว่าภาคยังไม่รู้ต่างหากว่าซินเลวขนาดไหนที่โกหกคนทั้งประเทศ ถึงฉันจะร้าย แต่ฉันก็ไม่เคยหลอกภาค สักครั้งก็ไม่เคย แล้วมันสมควรแล้วเหรอ ที่ฉันต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
ฉันขอโทษนะ ขอโทษจริงๆนะ
เราสองคนนะ มันเลยจุดที่จะให้อภัยกันไปนานแล้วค่ะ ในเมื่อโลกไม่ยุติธรรมสำหรับฉัน ฉันก็ต้องทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง ต่อจากนี้ ฉันจะทำลายชีวิตคุณ ฉันจะเหยียบคุณให้จมดิน คนรอบข้างคุณก็ต้องโดนไปด้วยเหมือนกัน แม่กับน้าคุณก็ด้วย
อย่ามายุ่งกับแม่กับน้าของฉันนะ
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ ก็ช่วยกันโกหกไม่ใช่เหรอ ก็คงจะเลวพอกันนะ
คุณจะว่าฉัน ฉันไม่เคยว่าอะไร แต่อย่ามาลามปามแม่กับน้าของฉัน